สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทบทวนเกี่ยวกับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ในการคำนวณหาปริมาณความร้อน มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ Q เท่ากับ 50 คูณ 32 50 คูณ 32 ได้ 1,600 เพราะฉะนั้นค่าของตัวแปร Q ก็คือมีค่าเท่ากับ 1,600 ค่ะ ตัวอย่างที่2 Q เท่ากับ 100 คูณ 0.03 คูณวงเล็บ50ลบ20 50ลบ20นะคะ50ลบ20ได้เท่ากับ 30นะตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เอา 100 คูณ 0.03 คูณ 30 เลยนะคะ ได้เท่ากับ 90 ตอบค่ะ Q มีค่าเท่ากับ 90 ตัวอย่างที่ 3 32,000 เท่ากับ 500A 500A นี่คือ 500 คูณอยู่กับ A นะคะก่อนอื่นเลยเราก็กำจัดตัวที่อยู่กับตัวแปรของเราออกไปให้หมดนะคะ อันนี้มี 500 อยู่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ย้ายข้างข้ามไปค่ะ จากคูณนะไม่มีเครื่องหมายคือหมายถึงคูณนะคะ คูณย้ายข้ามไปก็เป็นหารค่ะนะก็เป็น 32,000 หารด้วย 500 เท่ากับ A 0 ตัด 0 ไปค่ะ 0 ตัด 0 ไปค่ะนะ320 หาร 5 เท่ากับ 64 เพราะฉะนั้นคำตอบ A ก็จะมีค่าเท่ากับ 64 ค่ะ ตัวอย่างที่ 4 1,400 เท่ากับ 400 คูณด้วย 0.59 คูณ A แล้วก็คูณตัวนี้ก่อนนะคะ 400 คูณ 0.59 ก่อนเลยนะคะ ได้เท่ากับ 236 สองอันนี้นะคะ คูณกันได้เท่ากับ 236 ต่อไปเราก็จะย้ายข้างนะคะ ตัวเลขที่อยู่ข้างตัวแปรของเราออกไปนะคะ มันคูณอยู่นะคะ ย้ายข้ามไปก็จะกลายเป็นหารนะคะ ก็เป็น 1,400 หารด้วย 236 เท่ากับ A ตั้งหารไปค่ะ จะได้เท่ากับ 5.93 นะ A จะมีค่าเท่ากับ 5.93 ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ 20,000 เท่ากับ 2,000 คูณวงเล็บ A ลบ 25 นะตัวเลขที่อยู่ตรงนี้เราอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะเอาตัวข้างนอกก่อนกำจัดออกไปก่อนนะคะ โดยจากคูณเขาคูณอยู่นะคะ ย้ายข้างไปก็จะเป็นหารนะคะ เป็น 20,000 หารด้วย 2,000 เท่ากับ A ลบ 25 อันนี้คือยกมาเลยนะคะ ยกมาตรงนี้เลยนะคะ0ตัด 0 0ตัด 0 ตัดไป 3 ตัวแล้ว เหลือ 20 หาร 2 ได้เท่ากับ 10 ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น 10 นะคะต่อไปเราก็จะย้ายข้าง ตัวนี้นะคะที่อยู่กับตัวแปรของเราเพื่อให้มันเหลือตัวแปรเดียวนะคะลบ 25 เครื่องหมายลบด้วยนะคะ 25 ข้ามไปก็ย้ายเป็นบวกค่ะ ก็จะเป็น 10 บวกด้วย 25 เท่ากับ A คำตอบก็คือ A เท่ากับ 35 ค่ะ ตัวอย่างที่ 6 A หารด้วย 100 เท่ากับ 104 ลบ 32 หารด้วย 180 ก่อนอื่นเลยเราลบก่อนเลยค่ะ104ลบ32ก็จะเท่ากับ72นะคะก็จะเป็น A หารด้วย100เท่ากับ72หารด้วย180นะจากนั้น72หาร180หารก่อนเลยนะหรือบางคนอาจจะย้าย100มาคูณก็ได้นะคะแต่อันนี้ขอหารก่อนเลยนะเสร็จแล้วเราค่อยย้ายตัวนี้นะคะจากหารนะคะอยู่ข้างล่างเป็นหารนะคะย้ายข้ามมาก็จะกลายเป็นคูณค่ะนะก็จะเป็น72หารด้วย180ได้ 0.4 นะคะคูณด้วย100นะย้ายมาจากข้างนี้นะคะ 0.4 คูณด้วย100นะคะก็จะได้เท่ากับ40นะคะคำตอบของ A ก็คือมีค่าเท่ากับ40ค่ะ ตัวอย่างที่7ค่ะ 3,840 ลบ 120A เท่ากับ 2,400 บวกด้วย 30A มันมีตัว A สองฝั่งใช่ไหมคะตัว A สองฝั่งเป็นตัวแปรเดียวกันเราก็ย้ายฝั่งที่เป็นลบค่ะมันจะได้ง่ายๆนะเป็นลบย้ายข้ามไปก็จะเป็นบวก แล้วเราก็จะย้าย จำนวนเต็มตรงนี้นะคะมันเป็นบวกย้ายข้ามมาก็เป็นลบย้ายคราวเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 3,840 ยกมาจากตรงนี้นะคะลบ 2,400 ก็คือย้ายข้ามจากตรงนี้ค่ะย้ายมา 30A คือตรงตัวเดิมตัวนี้นะคะ 30A ตัวนี้ลบ120ย้ายมาก็เป็นบวก120ค่ะฝั่งนี้ลบกันจะได้ 1,440 นะคะฝั่งนี้ตัวเลขเอาตัวเลขบวกกันได้เลยนะคะเพราะว่าตัวแปรเป็นตัวเดียวกันค่ะ 30A บวกด้วย 120A แล้วก็เอา30บวก120เลยค่ะเป็น 150A จากนั้นเราก็กำจัดตัวเลขตัวที่อยู่กับ A ค่ะ150มันคูณอยู่ใช่ไหมคะเราก็ย้ายข้ามไปกลายเป็นหารนะก็จะได้เป็น 1,440 หารด้วย150ค่ะเท่ากับ A นะคะหารได้เท่ากับ 9.6 นะคะคำตอบ A ก็จะมีค่าเท่ากับ 9.6 ค่ะไปตัวอย่างที่8 70,000 ลบ 1,000A เท่ากับ 3,500A ลบ 105,000 ย้ายตัวนี้ค่ะย้าย A ไปหา A เราย้ายตัวลบไปจะง่ายนะคะลบนี่เราก็ย้ายข้ามไปเป็นบวกนะส่วนตัวนี้มันลบอยู่เราก็ย้ายข้ามมาค่ะ เป็นบวกนะคะก็จะเป็น 70,000 บวกด้วย 105,000 เท่ากับ 3,500A บวก 1,000A ต่อไปเราก็เอาตัวเลขนะรวมกันข้างนี้ก็เอาตัวเลขข้างหน้าตัวแปรนี่ค่ะรวมกันนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวแปรเดียวกันเหมือนเมื่อกี้นะคะรวมกันได้เลยนะก็จะเป็น 175,000 เท่ากับ 4,500A หลังจากนั้นเราก็กำจัด 4,500 ค่ะมันคูณอยู่มันก็จะย้ายข้ามไปเป็นหาร ก็จะเป็น 175,000 หารด้วย 4,500 เท่ากับ A หารแล้วก็จะได้ A นะคะมีค่าเท่ากับ 38.9 ค่ะสวัสดีค่ะ